ความหวังที่ไม่มีความเพียรก็เป็นได้แค่ความหวัง ความทะเยอทะยานและความมานะบากบั่นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จำเป็นอย่างยิ่งในการเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ลุงตี่มี สี่ ประเด็นสำคัญที่อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ประการแรกก็คือ ความหวัง ความหวังคือประกายไฟที่จุดความใฝ่ฝันและความปรารถนาในตัวเรา เป็นหัวใจสำคัญของความทะเยอทะยาน ความเชื่อมั่นว่าเราสามารถไปให้ถึงจุดหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ประการที่สอง ความหวังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่เพียงพอถึงแม้ความหวังจะเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่มันยังขาดสิ่งที่สำคัญในการนำพาเราไปถึงความสำเร็จนั้นยิ่งใหญ่ ความหวังเป็นเพียงสภาวะทางจิตใจที่ปรารถนาผลลัพธ์บางอย่าง แต่ถ้าหากขาดการลงมือทำ มันก็เป็นได้แค่เพียงความฝัน ลมๆแรงๆ หากความหวังไม่มาคู่กับการกระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงแรงอย่างไม่ย่อท้อ ความหวังนั้นก็เป็นได้แค่ความปรารถนาที่ไม่อาจเป็นจริง ประการที่สามความจำเป็นของความอุตสาหะ ความอุตสาหะคือไฟแรงกล้าและความมุ่งมั่นที่จะฟันฝ่าไปให้ถึงฝั่งฝัน ท่ามกลางอุปสรรคนานาชนิดความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งเสียงคัดค้าน มันก็คือการเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางสู่เป้าหมาย ประการที่สี่พลังอันยิ่งใหญ่เกิดจากความหวังและความเพียร เมื่อความหวังผสานกับความเพียรโอกาสแห่งชัยชนะจะทวีคูณขึ้น ความหวังมอบวิสัยทัศน์ความฝันถึงสิ่งที่เป็นไปได้ ในขณะที่ความเพียรเป็นเส้นทางที่จะนำวิสัยทัศน์นั้นไปสู่ความจริง ด้วยการลงแรงอย่างหนักหน่วง การประสานกำลังนี้ทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะความหวังหล่อเลี้ยงความเพียรอย่างมีจุดหมาย และความเพียรก็หล่อหลอมความหวังให้พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่จับต้องได้ในท้ายที่สุดข้อคิดนี้เตือนใจเราว่าอย่าหยุดอยู่แค่ความฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า แต่จงเร่งมือทำเพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริง ก่อนจากกันไปบอกลุงตี่หน่อยครับว่าอนาคตของคุณต่อจากนี้คุณวาดมันไว้อย่างไร แล้วคุณฝันอยากจะทำอะไรกันบ้าง คอมเมนต์กันมาคุยกับลุงตี่หน่อยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO